สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยจ้าฮานอยมัดรวมเป็นแนวทางของวันที่แปดเดือนหนึ่งจากมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าละกะตามเคยจ้าวันที่แปดมื้อนี้มีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยจ้า วันพุธเนาะ สำหรับผลฮานอยเมื่อวานจะฮานอยมัดรวม เลขเด่นศูนย์กับห้าวิ่งรูดจากกันแปด สำหรับผลจ้า น้อยรอบเฉพาะกิจสามตัวบน หกสี่สองล่างเก้าสามพลาดไป สำหรับรอบพิเศษจ้า สามสองสามอ่าพลาดไปเนาะ ของเรามีศูนย์สามมาสองสามสองตัวล่างสี่แปดสี่แปดชุดกันเรามีเด่นแปดจ้ะแต่ว่าจับหายบ่ถึงสี่แปดเนาะจ้ะแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองเข้ามาแปดสี่สี่แปดสำหรับชุดกันพลาดไปอีกรอบพิเศษสำหรับรอบปกติจะเจ็ดแปดเจ็ดอ่าแปดเจ็ดก็จับคู่พลาดไปเนาะชุดกันของเรามีแปดจ้ะแต่ว่าบริจับแปดเจ็ดเนาะจะจับให้เลขพี่น้องแปดเก้าเข้ามาแปดเจ็ดล่างเจ็ดศูนย์พลาดไปเจ็ดบนเจ็ดล่างกันเลยทีเดียว รอบปกติจากเก้าสองสี่ล่างหกหนึ่งอ่าพลาดไปเนาะสำหรับสุดสามตัวมื้อนี้ก็ พลาดไปเนาะจ้ะ สำหรับสุดสามตัวของเราโอ้โห บ่เสียดเนาะมื้อนี้อ่าสำหรับแนวทาง ฮานอยของวันที่เจ็ดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะฮานอยมัดรวมของเราพลาดไปเนาะจ้ะโอ้โหฮานอยช่วงนี้ ช่วงปังกับปังเกินเนาะช่วงปังกับปังคักปังแน่ช่วงพลาดกับพลาดคักพลาดแน่เนาะจ้ะเวลาบ่มาเนาะ เมื่อวานนี่สามโซนสี่โซนกันเนาะ ตองสามตองสี่เลยเบิดยังบ่มาหายจักน้อยเลยเนาะจ้ะโอ้โห จับทางยากคักช่วงนี้ อ่าตามรุ่นกันต่อจ้าวันที่แปดสำหรับฮานอยมัดรวมมือนี้ให้ไปที่เด่นสามกับหก วิ่งลูดจ้า จับกูเด่นสามลูดสามมี สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด <coughs> สำหรับชุดกันจากกันหนึ่งมี หนึ่งศูนย์ อ่าอันนี้คือชุดกันจะสำหรับสามตัวบนวันนี้ให้ไปที่หนึ่งสามหก อ่า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนเนาะ สุดสามตัวบนจะฮานอยมัดรวมเน้นไปที่หก หนึ่งศูนย์ หนึ่งสามหก ตัวกันจ้ะหนึ่งสามกับหนึ่งสี่เด่นหกวิ่งรูดหกจ้ะหกแปด หกศูนย์ สามหกสามเจ็ด สำหรับมัดรวมแอดจอยให้สี่น้อยจากเฉพาะกิจถึง Vip จ้าสำหรับมัดรวมนี่ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักตัวได้ชอบตัวได้กะฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบเนาะจ้ะเพราะว่าแอดจอยให้รวมเนาะจ้ะสี่น้อยจ้ะ ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจ้ะถ้ามีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้ะแอดจอยก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้ะสำหรับฮานอยแอดจอยลงให้สองสูตรจ้ะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดบ่มักมัดรวมก็คือมีแยกน้อยให้เนาะจ้ะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดบ่มักแยกน้อยก็คือมีมัดรวมให้เนาะถือว่าตอบโจทย์เนาะจ้ะตามนี้เลยจ้ะที่เหลือก็คือขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจ้ะพิจารณาเบิ่งอีกทีหนึ่งละกันเนาะมื้อนี้ก็ค่อยมาปังๆละกันเนาะจ้ะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางสุขดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้ะขอให้โชคโชคมั่นๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า